มาเดี๋ยววันนี้พี่แชมป์จะพาหนูมาเที่ยวเองนะจ๊ะมาตามพี่มาเลย เดี๋ยวเลี้ยวขวานะจ๊ะ ค่อยๆค่อยๆวันนี้ครับแชมป์ขอรับหน้าที่นะฮะสองหน้าที่ด้วยกันนะครับอย่างแรกเนี่ยเป็นพิธีกรนะครับอย่างที่สองเนี่ยเป็นมัคคุเทศก์นะครับจะพาน้องๆเนี่ยรับชมความงามของวัดเขาย้อยที่นี่จ้าเย้ คุณผู้ชมครับเวลาเรามาเที่ยวสถานที่ต่างๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นได้รับชมได้รู้ถึงความหมายนะครับผมผ่านการมองหรือว่าการอ่านแผ่นป้ายเนี่ยแต่คุณผู้ชมครับยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ไม่สามารถมองเห็นเหมือนพวกเราได้ครับที่วัดเขาย้อยที่นี่นะครับเขามีสถานที่ที่ให้ผู้พิการทางสายตาเนี่ยสามารถมาท่องเที่ยวได้ครับที่นี่นะครับมีโบสถ์ที่เป็นอักษรเบลนะครับผมที่แรกแล้วก็ที่เดียวในประเทศไทยครับ
วัดเขาย้อยอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีไม่ใช่แค่จะเก่าแก่และสวยงามเท่านั้นแต่ความน่าทึ่งก็คือโบสถ์หลังนี้มีอักษรเบรลครับและพื้นที่ทางเดินต่างๆที่มีไว้ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการทางสายตาสามารถเที่ยวชมได้นะครับย้ำว่าคนมองไม่เห็นก็เที่ยวชมได้วันนี้ในแชมป์ของเราขออาสาพาน้องๆจากโรงเรียนธรรมิกวิทยามาสัมผัสกับความน่าทึ่งของโบสถ์อักษรเบรลหลังนี้กันครับ
น้องไอรินครับตอนนี้เนี่ยที่น้องไอรินสัมผัสอยู่อักษรเบลเนี่ยคือการละเล่นอะไรจ๊ะ
หมอนซ่อนผ้าค่ะ
ไอ้ย่ามอนซ่อนผ้าเขาเล่นยังไงอะมอนซ่อนผ้าอย่างเงี้ย
คือนั่งเป็นวงกลม แล้วก็มีเพื่อนคนนึงค่ะ ถือผ้า เขาจะร้องเพลงหมอนซ่อนผ้าค่ะ แล้วก็วิ่งรอบวงกลมค่ะ
พอสมมุติว่าวางที่หลังใคร
คนนั้นก็ต้องลุกมาแล้วก็
วิ่งไล่
วิ่งไล่ค่ะ
นั่นแน่แสดงว่าน้องเห็นภาพนะฮะสุดยอดเลยเหมือนเดะเลยนะฮะชื่ออะไรจ๊ะชื่ออะไรจ๊ะแนะนำตัวหน่อย
ชื่อเอโซค่ะ
เอโซ เป็นไงบ้างอันนี้อ่านว่าอะไร
อันนี้อ่านว่า รีรีข้าวสารค่ะ
แล้วหนูเคยเล่นปะลูก
เคยเล่นอยู่ค่ะ เล่นประมาณ2-3คนค่ะ
จ้า
จับมือกับเพื่อนไว้ค่ะเสร็จแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เดินวนรอบๆค่ะ ถ้าจับได้เพื่อนคนนั้นก็ต้องมายืนแทนเราค่ะ แล้วเราก็จะไปเดินวนรอบเพื่อนค่ะ
นี่อธิบายเก่งกว่าพิธีกรอีกนะฮะ <laughs> ชอบไหมจ๊ะน้องเอโซครับมาที่นี่
ชอบค่ะ
ไม่
เป็นอะไรที่เราได้ศึกษาด้วยค่ะ
ประติมากรรมและอักษรเบรลต่างๆที่ประดับประดาอยู่รอบโบสถ์หลังนี้ครับส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการละเล่นของเด็กไทยสมัยโบราณรวมถึงประเพณีสำคัญสำคัญของไทยซึ่งน้องๆเหล่านี้ก็มีความสุขกับการที่ได้มาสัมผัสเรียนรู้ด้วยตัวเองเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับน้องๆเหล่านี้แม้ว่าจะมองไม่เห็นแต่ก็สามารถรับรู้เรื่องราวได้ไม่ต่างจากคนปกติอย่างเราๆครับ
กราบนมัสการครับโบสถ์ที่มีอักษรเบลความเป็นมาเป็นยังไงถึงมีไอเดียเกิดขึ้นแบบนี้ได้
อุโบสถหลังนี้เป็นอุโบสถ
ครับอาจารย์
หลังเก่าสร้างตั้งแต่ช่วงปลายๆสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ
โอ้
ที่วัดแห่งนี้นะครับยังเป็นเจ้าของโรงเรียนเอกชนการกุศลของวัดอีกหนึ่งโรงนะครับ
ฮะ ครับ
ในช่วงก่อนหน้านั้นน่ะได้มีน้องๆซึ่งเป็นคนตาพิการซึ่งเราได้ความเมตตาจากน้องๆ มาเรียนที่นี่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าโรงเรียนเรามีคนพิการทางสายตาเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรในรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราควรเผื่อคนกลุ่มนี้ด้วยนะครับ
ครับ
นอกจากความสวยงามและการประดับอักษรเบลภายนอกแล้วนะครับภายในก็สวยงามไม่แพ้กันเป็นโบสถ์ที่สร้างขึ้นจากไม้สักทั้งหลังแกะสลักเป็นเรื่องราวพุทธประวัติที่สวยงามดูแปลกตาจากวัดอื่นๆครับ แต่นอกจากโบสถ์หลังนี้แล้วภายในวัดยังมีจุดอื่นๆที่สวยงามน่าทึ่งอีกมากมายอย่างภายในถ้ำเขาย้อยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์เก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 และยังมีทางเดินไปชมความงดงามภายในถ้ำส่วนด้านหน้าก็จะมีเจ้าจ๋อมาคอยต้อนรับทักทายนักท่องเที่ยวใครมาเที่ยวชมโบสถ์อักษรเบรลแล้วก็อย่าลืมแวะมาชมจุดอื่นๆที่น่าทึ่งไม่แพ้กันภายในวัดถ้ำเขาย้อยด้วยนะครับ
สามารถมาแวะชมความงามได้นะครับผมไม่ว่าจะพาครอบครัวนะครับผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการทางสายตานะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีโบสถ์อักษรเบลนะครับผมที่วัดเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีจ้าไทยทึ่งเย้